สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Patrick Vieira ร่าง icon Team of the Season นะครับ ผมเล่นเป็นเม็ดส้มเลเวล 21 ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพการตั้งรับ 3 point การส่งบอล1 point แล้วก็กองกลางตัวตัดเกม1 point นะครับ แนะนำแต้มสกิลนะครับ อันดับแรกเลยผมแนะนำเป็นการตั้งรับนะครับรองลงมาก็คือสภาพร่างกายนะครับรองลงมาอีกก็คือการส่งบอลนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์คุณที่จะใช้นะ ครับ ถ้าเป็นผมที่จะใช้ตัวนี้ ผมอัพเป็นการตั้งรับแน่นๆเลย หรือถ้าใครอยากได้แบบ วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกมอึดๆ อัพเป็นสภาพร่างกายได้นะครับ ถ้าใครอยากได้การส่งบอลดีๆ เปิดบอลแม่นๆ สร้างสรรค์เกมได้ อัพเป็นการส่งบอลได้นะครับ ก็คืออัพได้ 3 อย่างแหละ แล้วแต่คุณจะใช้เลยนะ สไตล์ไหนเลย ผมจะเล่นเป็นตั้งรับซะส่วนใหญ่นะ ตัวนี้ อันดับแรกก็เป็นการตั้งรับรองลงมาก็คือสภาพร่างกาย รองลงมาอีกก็คือการส่งบอลนะครับ พลังงาน 5 ดาว ท่าสกิล 3 ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ CM และ CDM ครับ ไปดูค่าพลังที่ boost ให้ครับ ค่าพลังที่ boost ให้การควบคุมบอลบวก 10 เป็น 137 ปฏิกิริยาบวก 10 เป็น 123 สมดุลบวก 10 เป็น 125 การประกบบวก 15 เป็น 120 การเทคเคิลแบบยืนบวก 15 เป็น 143 การรับรู้บวก 25 เป็น 153 การส่งลูกใกล้บวก 5 เป็น 134 การส่งลูกไกลบวก 5 เป็น 132 การมองบวก 5 เป็น 133 ความแข็งแรงบวก 10 เป็น 121 ครับ ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติลูกโหม่งทรงพลัง work rate อัตราการบุกปานกลาง อัตราการตั้งรับสูง ส่วนสูง 192 เซน น้ำหนัก 83 กิโล เท้าที่ถนัด ซ้าย 4 ขวา 5 สัญชาติฝรั่งเศส ไปดูราคากันครับ ถ้าราคาวิเอล่าเม็ดส้ม ร่างนี้ก็อยู่ที่ 285 ล้านครับ ถ้าใครได้เม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ 215 ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Patrick Vieira ร่าง icon Team of the Season ความเร็ว ผมให้ 9 เลยครับ ความเร็วก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างเร็วเลยเร็วเลยนะสำหรับคนตัวใหญ่ ทั้ง speed ต้นและ speed ปลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งได้ค่อนข้าง ไวเลยนะ ยิงไกลผมให้ 9 ครับ ยิงไกลก็ถือว่ายิงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ลูก power shot ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทั้งลูกยิงไกลและลูก power shot นะครับ ลูกโหม่ง ผมให้ 9 ครับ ลูกโหม่งก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหม่งได้ค่อนข้างดีเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหม่งได้ดีเลยนะครับ การส่งบอล ผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ การส่งบอลก็ถือว่าส่งบอลได้ แม่นมากๆเลยนะ ทั้ง ส่งบอลใกล้และไกลนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลใกล้และไกลได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ การเข้าปะทะ ผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ การเข้าปะทะก็ถือว่าเป็นตัวที่เข้าปะทะได้ดีมากๆ tackle คู่ต่อสู้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวที่เข้าปะทะได้ดีมากๆเลยนะครับ การประกบตัวก็ถือว่าเป็นตัวที่ประกบตัวได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ประกบตัวได้ดีแย่งบอลได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ประกบตัวได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Patrick Vieira ร่าง icon Team of the Season นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Patrick Vieira ร่าง icon Team of the Season นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager เล่นได้ทั้ง 2 โหมดเลยนะครับ แล้วก็เด่นทั้ง 2 โหมดเลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เก่งมากๆนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยเล่นตัวนี้เล่นเกมรับได้ดีมากๆเลยนะ โหมด Head to Head ก็ดีมากๆ เด่นเลย แล้วก็โหมด Manager ก็เด่นเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ทั้ง2โหมดเลยนะครับ ราคาก็ถือว่าอยู่ในเรทกลางๆนะ ไม่ได้แพงมากๆนะ แล้วก็ไม่ได้ถูกมากด้วย ก็อยู่ที่ในเรทกลางๆนะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ 200 ต้นๆนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ 200 ปลายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่อยู่ในเรทกลางๆเลยนะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผมว่าเป็นการเล่นเกมรับนะ การเข้าปะทะ tackle หรือประกบตัวแย่งบอลเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ การเล่นเกมรับคือเด่นมากๆเลยนะครับ ก็การส่งบอลนะครับ ก็ถือว่า ดีมากเลยนะ แล้วก็ ลูกยิงไกลก็ถือว่าโอเคนะ ผมให้ 3 อย่างเลย ตัวนี้ถึงจะเล่นเกมรับแต่ก็ มีบางครั้งที่สอดไปยิงได้นะครับ ก็ยิงได้ค่อนข้างคมเลยนะ ตัวนี้ ก็ 3 อย่างนะ ความเร็วก็ได้นะ ผมให้ 4 เลย ยิงไกล ส่งบอลแล้วก็เล่นเกมรับแล้วก็ความเร็วนะครับ 4 อย่างนะครับที่ผมเล่นและสัมผัสมานะ จุดเสียของตัวนี้ เป็น skill move อย่างเดียวนะ เกมรับ เกมรุกก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ เกมรับนี่ดีมากๆเลย เกมรุกก็ทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เสียแค่ skill move อย่างเดียว รูปร่างสูงใหญ่นะครับ แล้วก็มีความเร็วแล้วก็ยิงไกลดี ยิงคม แล้วก็ เล่น ถ้าเป็นเกมรับคือไว้ใจตัวนี้ได้เลยนะ การ tackle แบบ tackle เข้าปะทะแย่งบอล ประกบตัวอะไรเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ ลูกโหม่งของตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ มีลูกโหม่งทรงพลังก็ถือว่าโหม่งได้ดีเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นนะ ถึงจะเป็นร่างเก่าแล้วก็เหอะนะ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นเลยนะ ก็เล่นใน patch ปัจจุบันได้อยู่นะครับ ถึงจะเป็นตัวที่เก่าแล้ว แต่ก็ยังเล่นใน patch ปัจจุบันได้นะครับ ทั้ง Head to Head และโหมด Manager ก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาก็อยู่ใน rate กลางๆนะ ก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกนะสำหรับตัวผมก็ 200 นิดๆนะ เม็ดแดงก็อยู่ที่ 200 นิดๆ เม็ดส้มก็อยู่ที่ 200 ปลายๆสำหรับผมก็อยู่ใน rate กลางๆนะ พอเอื้อมถึงได้นะ ก็ เป็นตัวที่ เก่งมากๆนะ ถึงจะร่างเก่าแล้วก็เหอะ ก็เป็นตัวที่เก่งนะ ถ้าใครอยากได้ CM ที่ เล่นในเชิงรับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ Patrick Vieira ร่าง icon Team of the Season นะครับ ถึงจะเป็นตัวที่เก่าแล้วแต่ก็ยังเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยครับ แล้วก็เล่นในปัจจุบันได้อยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ